คดีไหนถูกก็ว่าถูกคดีไหนผิดก็ว่าผิด นะครับคดีไหนจำเป็นต้องคืนเงินก็คืนไปคดีไหนไม่คืนนะครับคดีไหนต้องดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายนะครับโดยเฉพาะคดีจำนำข้าวเนี่ย นะฮะก็ต้องติดตามฮะเพราะว่ายังมีคดีอีกมากมายฮะที่ต้องมีคำพิพากษาของศาลนะครับหลายคดีมีหมายจับออกไปแล้วซึ่งตอนนี้ทักษิณบอกว่าจะกลับบ้านนะหลายคนรอจนถึงขณะนี้แล้วทักษิณน่าจะกลับมาสักทีแต่จนถึงขณะนี้ทักษิณก็ยังไม่กลับมาบอกจะรอให้อุ้งอิงมาก่อนงั้นนู่นนี่นะครับ จริงทักษิณกลับมาบ้านได้ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครห้ามนะครับแต่อยู่ที่เขาเองไม่ยอมกลับมาและสัญญาว่าจะกลับประเทศไทยมาแล้ว13 ปี ตราบจนถึงขณะนี้ยังไม่กลับมาคำพิพากษาคงสะท้อนให้เห็นถึงความยุติธรรมของศาลสถิตยุติธรรมของประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องที่คราวนี้ทักษิณชินวัตรนะครับชนะเรื่องของคดีหุ้นนะครับชินคอร์ปอเรชั่นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ทักษิณชนะแล้ว 3 คดี ก่อนศาลเพิกถอนเก็บภาษีขายหุ้นชินคอร์ป 17,000 ล้าน ทักษิณชนะคดีเป็นครั้งที่ 3 ที่เกี่ยวเนื่องกับหลังรัฐประหาร และคดียึดทรัพย์กว่า 46,000 ล้านบาทตกเป็นของแผ่นดิน รายงานข่าวแจ้งว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ชนะคดีที่กรมสรรพากรฟ้อง กรณีประเมินเรียกเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จากการขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนจำนวน 17,000 ล้านบาท ทั้งนี้ในกรณีศาลภาษีอากรกลาง มีคำพิพากษาตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม 2565 คดีความแพ่งที่นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นโจทยื่นฟ้องกรมสรรพากร และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องและศาล มีคำพิพากษาคดีความแพ่งหมายเลขดำพ220/2563 จากการที่นายทักษิณเป็นโจทยื่นฟ้องกรมสรรพากร นายพงศักดิ์เมธาพิพัฒน์ผู้แทนอธิบดีกรมสรรพากร นายประภาสสนั่นศิลป์ ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดจำเลยที่ 3 นายพิสิทธิ์ศรีวรานันท์โดยจำเลยที่ 1-4 ผู้แทนกรมการปกครอง ในฐานะคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์กรณีประเมินเรียกเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากการขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนจำนวน 17,000 ล้านบาทโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทักษิณชนะแล้ว 3 คดี 1. วันที่ 22 พฤศจิกายน 2562 ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาวินิจฉัยยืนคดีสั่งกระทรวงการคลังบริหารแผนฟื้นฟูกิจการ TPI ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยกฟ้อง เนื่องจากนายทักษิณไม่ได้มีเจตนาพิเศษในการให้กระทรวงการคลังเข้าไปบริหารจัดการแผน TPI และไม่ได้แสวงผลประโยชน์หรือกระทำการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 จึงพิพากษายกฟ้อง 2. วันที่ 30 สิงหาคม 2562 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาคดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้เครือกฤษดามหานครโดยทุจริตโดยศาลวินิจฉัยว่าตามพยานที่ให้การแก่คตส.ปปช.และศาลฎีกาอ้างว่าคนสั่งการคือซูเปอร์บอสหรือบิ๊กบอสนั้นไม่สามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้ว่าคือนายทักษิณหรือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ อีกทั้งคำให้การของพยานนั้นจับความเอากับเคยประชุมร่วมกับจำเลยในคดีนี้ซึ่งเกิดขึ้นด้วยความคิดและความเข้าใจไปเองของพยาน นอกจากนี้ไม่มีพยานหลักฐานใดส่อแสดงหรือบ่งชี้ว่านายทักษิณได้ร่วมกันหรือมีส่วนเกี่ยวข้องสั่งการจำเลยอื่นๆในการกระทำความผิดส่วนนี้จึงพิพากษายกฟ้อง 3. วันที่ 8 สิงหาคม 2565 ศาลภาษีอากรกลางเพิกถอนการประเมินเรียกเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากการขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนจำนวน 17,000 ล้านบาทโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไทม์ไลน์คดีภาษี 17,000 ล้านบาท คดีเก็บภาษีขายหุ้นชินคอร์ปมีกระบวนการเกิดขึ้นตั้งแต่ 16 ปีก่อน 23 มกราคม 2549 นายทักษิณขายหุ้นชินคอร์ปให้กับกองทุนเทมาเซกจำนวน 1,487 ล้านหุ้นในราคาหุ้นละ 49 บาท 25 สตางค์รวมเป็นเงินกว่า 73,271 ล้านบาทหลังซื้อมาบริษัท Ample Rush จำกัดในราคาเพียงหุ้นละ 1 บาท หน่วยงานรัฐเห็นต่างเรื่องอายุความโดยกรมสรรพากรมองว่าหมดไปตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2555 เนื่องจากกรณีผู้เสียภาษีมาเสียภาษีเงินได้ไม่ครบถ้วนประมวลรัษฎากรให้กรมสรรพากรออกหมายเรียกมาไต่สวนภายใน 5 ปีซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีการออกหมายเรียกนายทักษิณมาไต่สวนแต่อย่างใด 13 มีนาคม 2560 นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุม และเห็นว่ากรมสรรพากรเคยออกหมายเรียกนายพานทองแท้ และนางสาวพินทองทา นอมินีที่ถือหุ้นแทนนายทักษิณมาไต่สวนเมื่อปี 2555 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 820 ถึง 821 ให้ถือว่าเคยออกหมายเรียกนายทักษิณมาไต่สวนแล้วทำให้อายุความขยายมาจนถึง 31 มีนาคม 2560 และกรมสรรพากรยังสามารถประเมินภาษีนายทักษิณได้โดยไม่ต้องออกหมายเรียกมาไต่สวนอีก และทันทีที่ส่งหนังสือประเมินให้นายทักษิณอายุความก็จะหยุดลง พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นอ้างคำพูดนายวิษณุเครืองามที่รายงานเรื่องนี้ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2560 ว่าเรื่องนี้ถือเป็นอภินิหารทางกฎหมาย 15 มีนาคม 2565 นายวิษณุชี้แจงว่าเป็นอภินิหารทางกฎหมายเพราะเจอช่องทางที่สมควรจะเสี่ยงดูในเรื่องที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลได้เปรียบส่วนผลของคดีจะถูกหรือผิดขึ้นอยู่กับศาลพิจารณาจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคตและเรื่องนี้ได้ชี้แจงกับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องขาวหรือดำแต่เป็นที่เทาแม้แต่กรมสรรพากรยังหาคำตอบไม่ได้จึงต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยเคยโต้แย้งว่าศาลภาษีอากรกลางเคยสั่งเพิกถอนหมายเรียกนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทามาไต่สวนทำให้อายุความสิ้นสุดลงไปนานแล้ว 28 มีนาคม 2560 เจ้าหน้าที่จากกรมสรรพากรนำหนังสือแจ้งประเมินภาษีการขายหุ้นชินคอร์ปของนายทักษิณรวมเป็นเงินกว่า 17,629 ล้านบาทไปติดไว้บริเวณหน้าบ้านพักของนายทักษิณในขณะนั้นมีนายประสงค์พูนธเนศเป็นอธิบดีกรมสรรพากร 25 เมษายน 2560 ทีมกฎหมายนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ยื่นอุทธรณ์การประเมินภาษีเพื่อเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือชินคอร์ปเมื่อปี 2549 รวมเป็นเงินกว่า 17,629 ล้านบาทหลังถูกเรียกประเมินเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2560 ซึ่งถือว่าอยู่ในกรอบระยะเวลา 30 วันตามกฎหมาย ล่าสุด 8 สิงหาคม 2565 ศาลภาษีอากรกลางมีคำพิพากษาคดีความแพ่งหมายเลขดำพ220/2564 2563 เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 จากการที่นายทักษิณเป็นโจทยื่นฟ้องกรมสรรพากร นายพงศักดิ์เมธาพิพัฒน์เป็นผู้แทนอธิบดีกรมสรรพากร นายประภาสสนั่นศิลป์ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุด จำเลยที่ 3 นายพิสิทธิ์ศรีวรานันท์จำเลยที่ 1-4 ผู้แทนกรมการปกครอง ในฐานะคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์กรณีประเมินเรียกเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากการขายหุ้น บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชนจำนวน 17,000 ล้านบาทโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คลิกเดียวเคลียร์ นักวิชาการอธิบายชัดๆ ทำไมทักษิณชนะคดีภาษีหุ้นชินคอร์ป 17,000 ล้าน รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตร อดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์เพจ Facebook ระบุข้อความว่า ศาลภาษีอากรกลางกรณีนายทักษิณชินวัตรยื่นฟ้องกรมสรรพากรและผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าการประเมินและการออกหมายเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปเป็นเงิน 17,000 ล้านบาท เป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลได้ตัดสินให้เพิกถอนหมายเรียกเก็บภาษีดังกล่าว โดยมีคำวินิจฉัยว่า การที่กรมสรรพากรได้ถือเอาการออกหมายเรียกนายพานทองแท้ชินวัตรและนางสาวพินทองทาชินวัตรซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เคยพิพากษาแล้วว่าเป็นตัวแทนเชิด ไม่ใช่เจ้าของตัวจริงของบริษัทชินคอร์ปเป็นการออกหมายเรียกเจ้าของตัวจริง คือนายทักษิณตามมาตรา 19 แห่งประมวลรัษฎากร เป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะการจะประเมินจะต้องออกหมายเรียกไปยังนายทักษิณซึ่งเป็นผู้ถูกประเมินโดยตรง จึงถือว่าเป็นการไม่ได้ออกหมายเรียกตามกำหนดเวลาตามมาตรา 19 แห่งประมวลรัษฎากร อีกทั้งนิติกรรมที่ทำขึ้นไม่ได้ก่อให้เกิดการโอนกรรมสิทธิ์ในหุ้นของชินคอร์ปแต่อย่างใด เพราะยังต้องถือว่านายทักษิณยังคงเป็นเจ้าของหุ้นบริษัทดังกล่าวอยู่เหมือนเดิม นายทักษิณจึงไม่ใช่ผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 39 ศาลจึงให้เพิกถอนการประเมินภาษีดังกล่าว แน่นอนว่าสำนักข่าวทุกสำนักต่างรายงานข่าวนี้ โดยเฉพาะสำนักข่าวที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ต่างนำเสนอข่าวนี้กันครึกโครม ที่น่าเศร้าคือ ผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่เชียร์นายทักษิณมีจำนวนมากบอกว่า คดีนี้เกิดจากการที่นายทักษิณถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง มีจำนวนมากบอกว่าการขายหุ้นผ่านตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้ว จะต้องมาเสียภาษีอะไร บางคนบอกว่ารัฐบาลจะต้องคืนภาษีให้นายทักษิณในขณะที่ถังแตกแล้วจะมีเงินหรือ มีคนหนึ่งถึงกับบอกว่านายทักษิณไม่มีคดีเหลือแล้วกลับบ้านได้แล้ว ความเห็นต่างๆข้างต้นนี้แสดงให้เห็นว่าผู้แสดงความคิดเห็นไม่ได้อ่านเนื้อข่าวเพียงแต่ดูที่หัวข่าวเท่านั้นทั้งยังแทบไม่มีใครเลยที่มีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องการขายหุ้นชินคอร์ปให้กับเทมาเซกโดยไม่ต้องเสียภาษีในที่นี้จึงใคร่ขอสรุปความจริงทั้งหมดที่สำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องดังนี้ 1. ศาลภาษีอากรกลางมิได้ตัดสินว่านายทักษิณไม่มีความผิดที่ไม่ได้เสียภาษี แต่ตัดสินว่ากระบวนการออกหมายเรียกและประเมินภาษีของกรมสรรพากรไม่เป็นไปตามกฎหมายจึงให้เพิกถอนเสียดังนั้นมิได้หมายความว่าการที่นายทักษิณไม่ได้เสียภาษีนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว 2. การประเมินภาษีของกรมสรรพากรในกรณีนี้ไม่ใช่เป็นการประเมินภาษีจากการซื้อขายหุ้นชินคอร์ปในตลาดหลักทรัพย์ แต่เป็นการขายหุ้นเฉพาะในส่วนที่เป็นของบริษัท Ample Rich ซึ่งก็เป็นบริษัทของนายทักษิณที่จดทะเบียนที่ British Virgin Island ซึ่งถ้าให้ Ample Rich เป็นนิติบุคคลขายหุ้นให้เทมาเซกแม้จะเป็นการขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่ได้รับการยกเว้นภาษีเหมือนกับบุคคลธรรมดานายทักษิณจึงเลี่ยงด้วยการให้ Ample Rich ขายหุ้นให้กับนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาจำนวน 329.2 ล้านหุ้นในราคาหุ้นละ 1 บาทซึ่งเป็นการขายในราคาพาในขณะที่ราคาตลาดอยู่ที่หุ้นละ 49.25 บาทและนำไปขายให้กับเทมาเซกผ่านตลาดหลักทรัพย์ในราคาตลาดทำให้ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้แม้แต่บาทเดียว ซึ่งต่อมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเห็นว่าเป็นนิติกรรมอำพรางไม่ได้ซื้อขายกันจริงแต่ทำเพื่อเลี่ยงภาษีเพราะเจ้าของตัวจริงยังคงเป็นนายทักษิณ ภายหลังกรมสรรพากรจึงออกหมายเรียกเพื่อทำการประเมินภาษีแต่กระบวนการออกหมายเรียกไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายนายทักษิณจึงรอด 3. การตัดสินครั้งนี้เป็นการตัดสินของศาลภาษีอากรกลางซึ่งนายทักษิณเป็นโจทก์เป็นคนละกรณีกับที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ตัดสินให้ยึดทรัพย์นายทักษิณกว่า 70,000 ล้านบาทเมื่อปี 2553 แต่ศาลภาษีอากรก็ได้นำเข้าวินิจฉัยกรณีที่ว่านายทักษิณเป็นเจ้าของหุ้นชินคอร์ปตัวจริงมาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินคดีนี้ 4. นายทักษิณยังไม่ได้มีการชำระภาษีจำนวน 17,000 ล้านบาทให้กรมสรรพากรแต่อย่างใด เนื่องเพราะนายทักษิณได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการอุทธรณ์แต่ไม่เป็นผล จึงได้ยื่นฟ้องต่อศาลภาษีอากรกลางขอให้เพิกถอนการประเมินภาษีดังกล่าว ซึ่งนายทักษิณเป็นฝ่ายชนะตามข่าว ดังนั้นท่านที่เสพข่าวต้องไล่เรียงให้ดี อย่าไปเข้าใจว่าศาลตัดสินว่าการขายหุ้นชินคอร์ปของนายทักษิณให้กับเทมาเซกโดยไม่ต้องเสียภาษีเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้ว เพราะมันไม่ใช่ จะอย่างไรการให้เอ็มเพอริชซึ่งเป็นของนายทักษิณขายหุ้นชินคอร์ปที่ถืออยู่ให้กับนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาในราคาเพียงหุ้นละ1 บาท ในขณะที่ราคาตลาดอยู่ที่หุ้นละ 49.25 บาท เป็นนิติกรรมอำพรางเพื่อเลี่ยงภาษีและเป็นความผิดอย่างไม่ต้องสงสัย แต่กฎหมายจะเอาผิดนายทักษิณได้แค่ไหนอย่างไร คงต้องรอดูกันต่อไป สาวกของทักษิณก็อย่าเพิ่งตีปี๊บไป
ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทักษิณชนะคดีเรื่องของหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นนะครับก็ชนะมาแล้วถึง3คดี ก่อนศาลจะทำการเพิกถอนภาษีหุ้นคอร์ปอเรชั่นนะครับ 17,000 ล้านบาท นะครับซึ่งคดีนี้ก็ยืดเยื้อมายาวนานตั้งแต่ปี 2562 ก็ฟ้องกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีการตัดสินกันนะวันที่ 22 พฤศจิกายน 2562 นะครับในที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา วินิจฉัยมีคำสั่งกระทรวงการคลังฟื้นฟูนะครับแล้วก็มีการคืนเงินคดีที่ 2 30 พฤศสิงหาคม 2562 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับคดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้เนี่ยทักษิณก็ชนะ นะครับแล้วก็คดีที่ 3 วันที่ 8 สิงหาคม 2565 ศาลภาษีอากรกลางเพิกถอนหมายเรียกเงินบุคคลธรรมดาจาก บริษัท ชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดจำนวน 17,000 ล้านบาทนะครับโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นหมายความว่าทักษิณก็ชนะ ทั้งหมดไปแล้วนะฮะ3คดี ทักษิณยังมีคดีที่มีคำพิพากษานะครับของศาลฎีกาแล้วหลายคดีนะครับแล้วก็ยังมีคงค้างคดีเก่าบวกคดีใหม่นะฮะค้างอยู่ประมาณ 22 คดี นะครับซึ่งรอบนี้ทักษิณชนะมีคนตั้งคำถามกับผมเยอะว่าทำไมรอบนี้ทักษิณชนะซึ่งผมเรียนให้ทราบว่าไม่ใช่คดีแรกที่ทักษิณชนะ นะครับคดี อื่นๆที่เขาไม่ได้กระทำความผิดศาลก็พิพากษาด้วยความยุติธรรม เนี่ยเขาก็ชนะ นะครับไปรอดูแล้วกันนะยังมีอีกหลายคดีที่เกี่ยวข้องกับทักษิณ รวมทั้งครอบครัวของเขาซึ่งเป็นคดีความที่ค้างเติ่งมา10 กว่าปีแล้ว นะครับบางคดีก็ชนะบางคดีก็แพ้นะครับหลักของมันในเชิงงานสังเคราะห์คือแสดงให้เห็นถึงศาลมีความยุติธรรมไม่ได้หมายความว่าจะมีการมุ่งเอาผิดแต่ทักษิณ หรือตระกูลชินวัตรอย่างเดียวนะครับคดีไหนถูกก็ว่าถูกคดีไหนผิดก็ว่าผิด นะครับคดีไหนจำเป็นต้องคืนเงินก็คืนไปคดีไหนไม่คืนนะครับคดีไหนต้องดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายนะครับโดยเฉพาะคดีจำนำข้าวเนี่ยนะฮะก็ต้องติดตามฮะเพราะว่ายังมีคดีอีกมากมายฮะที่ต้องมีคำพิพากษาของศาลนะครับหลายคดีมีหมายจับออกไปแล้วซึ่งตอนนี้ทักษิณบอกว่าจะกลับบ้านนะหลายคนรอจนถึงขณะนี้แล้วทักษิณน่าจะกลับมาสักทีแต่จนถึงขณะนี้ทักษิณก็ยังไม่กลับมาบอกจะรอให้อุ้งอิงมาก่อนงั้นนู่นนี่นะครับ จริงทักษิณกลับมาบ้านได้ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครห้ามนะครับแต่อยู่ที่เขาเองไม่ยอมกลับมาและสัญญาว่าจะกลับประเทศไทยมาแล้ว13 ปี ตราบจนถึงขณะนี้ยังไม่กลับมาคำพิพากษาคงสะท้อนให้เห็นถึงความยุติธรรมของศาลสถิตยุติธรรมของประเทศไทย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อยากบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันร่วมใจให้ร่มเย็น มั นี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเธอทงไตรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน